สวัสดีครับผม ChillChill GAMER ครับแล้ววันนี้ผมจะมาเล่น map Colony Survival ครับ โอ้โห ความเดิมจาก part ที่แล้วครับที่เราเล่นมาได้ถึง 21 วันนะครับนี่โอ้โห แล้วใน part นี้เราก็จะมาสร้างฟาร์มต้นไม้กันนะครับผู้ชมหลังจากที่เราห่างหายจากเกมนี้ไปนานนะผู้ชมนี่เราจะไปสร้างฟาร์มต้นไม้ทางฝั่งนู้นนะครับนี่เราก็จะมาเลยนะนี่ part ที่แล้วเราก็ทำอะไรไว้หลายอย่างนะครับทั้งย้ายคนเหมืองลงไปทำงานด้านล่างนะแล้วก็สร้างล้อมกำแพงมาครับผู้ชมนี่แล้วก็สร้างบ้านเพิ่มอีก2หลังอีกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่พอเราทำไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับ part นี้เราก็จะมาสร้างฟาร์มต้นไม้กันเลยดีกว่าหุ้ย โอ้ดูเหมือนว่าเกมนี้จะมีการอัปเดตมาใหม่นะครับผู้ชมนี่เหมือนจะมีเป็นอะไรด้วยครับผู้ชมสุดยอดเนี่ย มันมีการ unlock มีเสื้อผ้ามีอาหาร มีการตกปลาด้วยสุดยอดดูเหมือนเกมนี้จะมีการอัปเดตมาใหม่ด้วยนะครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตรงแท่นวิจัยกันก่อนดีกว่านะว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับผู้ชม let's go let's go มาดูซิว่าเป็นยังไงหุ้ยนี่ครับผู้ชมมันมีเหมือนเป็นแบบโซลาร์เซลล์ด้วย มีโซลาร์เซลล์มีแบบการทำอาหารคุณผู้ชมมีไข่มีหาเห็ดด้วยอู้ดูเหมือนว่าเกมนี้จะน่าสนใจขึ้นแล้วสิเพราะมันมีการอัปเดตใหม่นะครับผู้ชม มีทั้งบล็อกมีทั้งอะไรด้วยนี่มีการสร้างโรงไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าได้มีแลบมีน้ำมีนู่นมีนี่นะผู้ชมถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยมาแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำของสิ่งที่เราก็จะทำใน part ที่แล้วนะครับก็คือการปลูกฟาร์มต้นไม้ สร้างก่อนเป็น
เราต้อง
table นะผู้ชมเป็น table นี่อุ้ยพื้นที่อย่างกว้างเลยนี่เราก็จะให้มันล้อมในโซนของเรานะครับผู้ชม เรียกว่าอะไรประมาณนี้ละกันนี่ประมาณนี้ครับเขตเราก็จะประมาณนี้นะสำหรับเขตทำ คนงานเรามาตัดไม้นะครับผู้ชมทางนี้เลยสร้างก่อนก่อนอื่นเราต้องสร้างให้เรียบร้อยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบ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 โอเคสร้างเสร็จแล้วครับผู้ชมอุ้ยเหมือนจะมีบรรยากาศใหม่ด้วยสร้างความสมจริงให้กับเกมสินะโอ้อัปเดตใหม่ใช้ได้เลยนี่นา เราก็มาสร้างอะไรดีอุ้ยบล็อกอะไรเนี่ยบล็อกแสงนี่สิสิ่งที่ผมต้องการมาอย่างยาวนานนี่ครับผู้ชมมีบล็อกที่แบบเรืองแสงได้เหรอเนี่ย อู้ของดีของดีอันนี้สิที่ผมต้องการมา อย่างนานนะครับผู้ชมกว่าจะมานะเนี่ยมีอะไรอีกมีปั๊มน้ำด้วยมีนู่นนี่นั่นมาสร้างฟาร์มต้นไม้กันก่อนแล้วกันฟาร์มต้นไม้ผมก็จะสร้างจากทางนี้นะครับผู้ชม ปลูกต้นไม้ตรงนี้1ต้น แล้วก็ยาวมาเหรองั้นห่างประมาณนี้ แล้วก็ปลูกไปครับผู้ชมปลูกไปเรื่อยๆแล้วกันให้มันแบบเว้นระยะห่างกันหน่อยนะก็สร้างแล้วก็เรียงๆไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมนี่สร้างเรียงๆมาเลยชึบ ชึบ ชึบโอเค เรียงมาทางนี้ด้วย ตรงนี้ครับผู้ชมก็ประมาณนี้ละกัน แล้วเราก็ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผู้ชม ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่ม มาเยอะๆให้มันดูเยอะแยะครับสวยงามดี เพราะว่าเหมือนดูเหมือนป่า คล้ายๆกับเหมือนป่านี่แหละครับผู้ชม นี่ปลูกเลย ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ หรือว่าอันตราย เอ้ยลืมไปเลย wave มานี้มาแล้ว wave นี้มาแล้ว ลืมไปเลย โอ้โห ซอมบี้มาแล้วครับคุณผู้ชม ซอมบี้มาแล้ว โอ้เยอะด้วย เยอะซะด้วย เยอะซะด้วย มาแล้วจ้า ยังมาครับผมยังมาแล้ว มาแล้วจังหวะนี้ เผาเลย เผาเลย ห่างหายจากการเผามานาน พวกแคนตาเผาอะไร ซอมบี้อะไร เผา เผาครับผู้ชม เผา อุ้ยอุ้ยซอมบี้ตัวนี้มันเผาไม่เข้าเหรอ เฮ้ย ทำไมมันเผาไม่เข้า เอ้ย จริงด้วยเผาไม่เข้า โอ้ย เป็นอะไร เป็นอะไร ทำไมเผาไม่เข้า นี่โดนเผาไป เกาะแตกแล้วเหรอ เกาะแตกแล้วเหรอฮะเผาเลย อุ้ย ซอมบี้ตัวใหญ่มีอีกหลายตัวเลยครับผู้ชม เผาเลย เผาชืดชืดโอ้โห อุ้ย ซอมบี้พวกนี้ถึกมากเลยครับผู้ชม ดูเหมือนจะถึกมากกว่าเดิมนะเนี่ย พวกนายถึกเหรอ ถึกเหรอ ถึกเหรอ อุ้ย อย่างนี้เราไปเผาแคนตาเผาดีกว่าครับผู้ชม พวกแคนตาเผาเนี่ย นี่เผาเป็นไงล่ะ โดนไป ปืนไฟ ปืนไฟนะตี ปืนไฟ โดนไป เรียบร้อย อันนึงยังเหลืออยู่ครับผู้ชม นี่ อุ้ย มาซะเยอะเลยนะเจ้าพวกแคนตาเผา โดนเราเผาแน่ เผาเลย เผาเลย เป็นไงล่ะ ไม่ทำไม เผาเลย เผาเลย เรียบร้อย แคนตาเผาเหรอ ผมเผาหมดครับ เผาหมด เผาหมดเลย เผาให้หมดเลย ชึบชึบชึบเผาครับผู้ชม เผา เรียบร้อย โอเค ส่งไม่ต้องส่งแคนตาเผามาแล้ว เรียบร้อยครับผู้ชม คืนนี้ก็สบายๆนะ เฮ้ย เรียบร้อย โอเค วันนี้ก็ชิวๆครับผู้ชม สบายๆอยู่นะเนี่ย โอเค เราก็มาเสริมแสงสว่างให้กับฟาร์มต้นไม้เราหน่อยนะครับผู้ชม มันจะดูมืดเกินไปนะ นี่เราก็เสริมไปละกัน เสริมเป็น อู้ต้นไม้เราเริ่มโตแล้ว เหมือนเราจะต้องแบ่งคนมาให้ช่วยกัน ตัดไม้แล้วนะครับผู้ชม นี่พวกนาย เดี๋ยวเรากำหนดอาชีพให้ครับผู้ชม เอาเป็น อุ้ยมีคนอีกเพียบเลยนี่นา เอาเป็น miner อีก2คน ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ miner 2คนสิ เอาเป็น นี่ไง woodcutter นี่เป็นคนตัดไม้ ประมาณนี้ แล้วก็มีคนเป็นคนสร้างด้วย โอเค ประมาณนี้นะครับผู้ชม คนแล้วก็ให้ไปเป็นคนช่วยกันขุดเหมือง บางคนอยู่ด้านล่าง แล้วส่วนบางคนก็ให้มาตัดไม้นะผู้ชม ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราลงไปดูคนเหมืองด้านล่างด้วยดีกว่า
ตรงนี้นี่
จังหวะนี้เราลงไปดูคนเหมืองด้านล่างเลยครับผู้ชม ฮัลโหล สวัสดี สวัสดี โอ้โห เราไม่ได้เข้ามาในเหมืองนี้นานมากเลยนะครับ โอ้โห หลังจากเราสร้างคนให้อยู่ในเหมืองนี้ เราก็ลืมลงมาเลยนะเนี่ย ไม่รู้เหงากันบ้างหรือเปล่านะครับคนงานเรารีบไปดีกว่าตอนนั้นนี่ไงมาเจอแล้วนี่ครับผู้ชมมาเจอคนขุดเหมืองของเราแล้วผู้ชมนี่ไงคนขุดเหมืองก็อยู่นี่นี่เอง
กว่า ไปหา
โอ้กำลังทำงานกันอย่างขยันขันแข็งแล้วครับผู้ชมทางนี้ แล้วก็มาหาคนนะผู้ชมอุ้ยมันดูค่าประสบการณ์ของคนอื่นได้ด้วยเหรอโอ้สุดยอด มันจะเป็นระบบใหม่ที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะครับตรงนี้ก็มีให้รับ Survivor เข้าด้วยงั้นเรารับเลยนายก็มาอยู่กับเราซะนะเฮ้ยเรียบร้อยมีแร่มีเหล็กครับผู้ชมถือว่าใช้ได้ทางนี้ก็มีคนให้ขุดเหมืองให้เรานะโอเคพวกนายก็ขุดเหมืองอย่างขยันขันแข็งเลยแล้วกันแล้วก็ไปต่อคุณผู้ชมมีระบบน้ำด้วย อันนี้เป็นการขุดน้ำขึ้นมาเหรอเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับระบบใหม่เราจะต้องศึกษาใหม่หมดเลยนะเนี่ยผู้ชมเราก็มาศึกษาดีกว่าว่าระบบมันทำยังไงนะอ๋อ
นี่ครับไป
นี่เขากำลังพักกินข้าวกันอยู่ครับผู้ชมโอ้นี่ไง กินข้าวมีการทำขนมปังกินปลาด้วยโอ้ มีการพักเบรกสินะนี่ไงมีบูธโอ้ดูเหมือนระบบเกมนี้มันจะเริ่มน่าสนใจขึ้นแล้วนะเนี่ย มีการสร้างบ่อเก็บน้ำด้วยครับผู้ชมถือว่าดูน่าสนใจเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราสร้างบ่อเก็บน้ำไว้ตรงไหนดีแล้ว งั้นเราสร้างไว้ตรงนี้ละกันตรงนี้1 2 3สักประมาณ4หรือ5ดีเยอะๆนี่แหละสัก5อันละกันนี่ครับผู้ชม5แล้วก็มี ที่อะไรเนี่ยที่ขุดเหมืองเหรอที่ขุดน้ำเหรอเนี่ยไว้ทำอะไรนี้เดี๋ยวเราต้องสร้างไว้ตรงไหนดีเอ่ยตรงนี้ละกัน แล้วกด E ทำอะไรได้อะ อ๋ออันนี้มันที่ปั๊มน้ำนี่นะโอ้โห เราต้องปั๊มน้ำด้วยมือเหรอเนี่ยอ๋อ ประมาณนี้นี่เองโอ้เข้าใจระบบเกมอยู่นิดหน่อยแล้วครับผู้ชมที่อัปเดตมาใหม่เราไปดูดีกว่าครับว่าเราวิจัยอะไรได้บ้างไปนี่ไง
แล้วก็แยก
Basic Electric โอ้สร้างได้นี่ครับผู้ชมเราสามารถสร้างพลังงานได้เหรองั้นดีเลยกดเลยวิจัยเลยครับผู้ชมจังหวะนี้ แล้วก็วิจัยให้เพิ่มขึ้นนะเราจะได้สร้างไว้หลายๆอย่างนะครับผู้ชมมีโรงสีข้าวเหรอ เฮ้ย อาจจะใช่นะเนี่ยอู้ โว้โหน่าสนใจน่าสนใจมีพวกระบบใหม่มาเพียบเลยครับผู้ชมวันนี้ได้อยู่นะเนี่ยได้อยู่นะเนี่ยมาผมว่าผมจะเสริมกำแพงให้กับบ้านของเราสักหน่อยนะครับเดี๋ยวดูดีกว่าว่าเรามีเหล็กเท่าไหร่มีอะไรเท่าไหร่นะครับผู้ชมอู้ทรัพยากรอาหารเราเยอะมากนี่ไง
Oh my God!
เหล็กเรามีอยู่20นะครับผู้ชมผมว่าเดี๋ยวในครั้งหน้าเราจะมาวิจัยอย่างอื่นดีกว่าเราอยากวิจัยไปในส่วนของพวก ที่ไว้ใช้นะผู้ชมที่มันจำเป็นต่อเรานี่ไงนี่ครับผู้ชมเราก็วิจัยเป็นสิ่งนี้แล้วกันเป็นคล้ายๆกับบล็อกอิฐที่แข็งแรงกว่าเดิมนะครับใช้ต้อง20เหล็กเลยเหรอโอ้โหหมดตัวเลยเหล็กหมดตัวเลยครับผู้ชมเราเสริมกำแพงด้วยอิฐนะครับผู้ชม
จบ
อิฐเดี๋ยวรออิฐขาวเสร็จแล้วก็เอาอิฐขาวมาคุมเพิ่มดีกว่านี่สร้าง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 เลยรวยมากครับตอนนี้อาณาจักรเราค่อนข้างจะมั่งคั่งกันเลยทีเดียวนะนี่ สร้างกำแพงมาครับผู้ชมเนี่ยในครั้งหน้าเราน่าจะต้องสร้างอะไรให้เพิ่มขึ้นเยอะแยะเลยแหละเดี๋ยวเอาเป็นบล็อกแสงมาติดด้วยดีกว่าทางนี้ติดทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาเอ้ยซอมบี้อะไรเนี่ยซอมบี้อะไรเนี่ย
Oh my God!
มันเข้ามาได้ไง มันปล่อยให้มันเข้ามาได้ไง มันกระโดดข้ามกำแพงได้ด้วยหรอโอ้โหซอมบี้พวกนี้พัฒนาเหรอพวกนายพัฒนาเหรอ ซอมบี้พัฒนาครับผู้ชมซอมบี้ฉลาด ฉลาดใช่ไหมสร้างบล็อกแสงไฟไว้ก่อนเลยแสงบล็อกแสงไฟ อู้ซอมบี้กระโดดได้แต่ก่อนมันกระโดดไม่ได้ขนาดนี้นะเนี่ยโอ้แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว เราต้องสร้างอะไรเพิ่มอัปเกรดได้ไหมอัปเกรดก่อนโอ้โห เหมือนเราต้องมีคนเพิ่มครับผู้ชมกำแพงเราต้องสูง3ชั้นเหรอเนี่ย ไม่งั้นไม่ได้แล้วครับผู้ชมงั้นเราต้องสร้างกำแพงให้สูงขึ้นนะเนี่ยโอ้ โอ้อย่าทำร้ายกันอย่าตีกันอย่าตีกัน นั่นไงซอมบี้มาโอ้ซอมบี้บุกมาแล้วซอมบี้บุกมาแล้วโอ้ โอ้ยระบบการอัปเกรดนี่ดูเหมือนว่าซอมบี้พวกนี้จะเก่งขึ้นนะครับมันสามารถกระโดดข้ามกำแพง2ชั้นได้แล้วอ่ะ โอ้ฉลาดซอมบี้ฉลาดขึ้นโน smart ขึ้นหรอ พวกนาย smart ขึ้นใช่ไหมล้อมกำแพงเลย กำแพงเราต้องสูงๆหน่อยแล้วนะเนี่ยโอ้กระโดดข้ามมาไม่เกรงใจเลย อ๋อรู้แล้วมันลืมเคลียร์คันตะเภาคุณผู้ชมคันตะเภาด้านหลังมันก็ตีใหญ่เลยนะเนี่ย ไปก่อนแล้วกันไปดูคันตะเภาด้านหลังก่อนโอ้โหอย่างเยอะ ลืมเลยลืมมาเคลียร์พวกนายเลยแคนตะเภาแล้วก็หน่วยปืนด้วย
Oh my God!
หลบดิจิตอลดิจิตอลเผาก่อนครับเผาก่อนต้องเผาแคนตะเภาก่อนชึบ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  เผาให้หมดแคนตะเภาเหรอเผาให้หมดแคนตะเภา นี่เผาหมดครับผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยไปเผาไอตัวยิงปืนครับนี่ หูอย่างเยอะแคนตะเภามาทำไมเยอะแยะล่ะนายมาเหรอเผาให้หมดเลยเผาให้หมดเลย เผาแคนตะเภาครับผู้ชมนี่ชอบยิงซอมบี้ใช่ไหมยิงซอมบี้ทำไมยิงทำไม วันนี้ก็จบไปอย่างสวยงามนะผู้ชมเรียบร้อยเลยโอเคเอาคนมาเพิ่มผมสังเกตแล้วนะครับว่าเมื่อคืนที่แล้วมันก็ค่อยจะแอบยากอยู่เหมือนกันนะครับอุ้ยยังไงโรงไฟฟ้าอู้สร้างไว้ตรงไหนดีเอ่ยโรงไฟฟ้าเหรอเราสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันไม่รู้นะครับว่ามันช่วยเราทำอะไรได้นะผลิตไฟฟ้าเหรอ หาทำยังไงเนี่ยอ๋อ เอาไม้มาเป็นพลังงานนี่ไงนี่ครับผู้ชมเดี๋ยวเอาไม้มาเป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราได้เหรออู้ Amazing Amazing อันนี้อะไรเนี่ย power อะไรก็ไม่รู้ครับผู้ชมเราต้องสร้างไว้ใกล้กันมั้งเราสร้างไว้ใกล้กันแล้วกันอุ้ย อ๋อ โรงที่จ่ายไฟฟ้าโรงจ่ายไฟฟ้าครับผู้ชม ก็จ่ายมาให้กับสปอตไลท์ทั่วเมืองเลย แล้วตรงนี้ล่ะอันนี้คืออะไรเราต้องศึกษาด้วยนะครับผู้ชม เสาไฟฟ้าเหรอมันคืออะไรอ่ะเสาเชื่อมไฟฟ้า
Huh?
มันช่วยอะไรอ่ะมันช่วยอะไรนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าอันนี้มันไว้ทำอะไรนะแต่ที่รู้ๆคือไฟฟ้าที่เราใช้ตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นใช้ในการเชื่อมไปกับสปอตไลท์ทุกที่นะครับผู้ชมเชื่อมไปกับสปอตไลท์ทางฝั่งนี้ฝั่งนู้นด้วยโอเคเราก็มาวันนี้เราก็มาล้อมบล็อกเพิ่มครับอ๋อนี่ไงมาแล้วนี่บล็อกอิฐสีขาว โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นบล็อกอิฐที่แข็งแกร่งมากแน่ๆเลยนี่แต่เราเอามาล้อมดีกว่ามาล้อมดีกว่านี่เราจะได้รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นนะนี่โอ้บล็อกอิฐขาวมาแล้วโอ้อันละ50เลยเหรอแอบแพงนะครับเนี่ยแต่ว่าเราก็มั่งคั่งถือว่ามั่งคั่งแล้วนะคุณผู้ชมถือว่าแบบ เริ่มรวยแล้วนะสิเราเริ่มรวยแล้วโอ้โหความรวยมั่งคั่งเราอยู่กับตัวเราแล้วนะคุณผู้ชมเราสร้างล้อมไว้ดีกว่านะฮะชึบชึบชึบ สร้างล้อมไว้เยอะเลยครับผู้ชมนี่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 ยาวๆมาเลยยาวมา สร้างยาวมาเลยพวกซอมบี้ก็จะบุกเข้ามาหาเราไม่ได้ครับเพราะเรามีบล็อกอิฐที่แข็งแกร่งขนาดนี้เลยนะฮ่าฮ่าโหเราสร้างไปซะเยอะเลยนะครับผู้ชมแต่ผมลืมสังเกตแล้วครับว่าเงินเรานี่หายไปแบบฮวบฮาบเลยครับผู้ชม นี่ดูเงินเราสิโอ้เงินเหลือแค่ 3,000 แล้วนี่ เหลือแค่ 3,000 เราสร้างหมดแถวนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้ my god ดูเหมือนเราเริ่มจะกลับมาจนอีกครั้งไม่นะ อย่านะอย่านะแต่เราเพื่อความรู้สึกปลอดภัยนะครับเพื่อเราจะได้รู้สึกปลอดภัยโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันไม่ไหวอะสู้ไม่ไหวแล้วเงินหมด <laughs> เงินหมดแล้วไม่ไหวแล้วนี่ครับผู้ชมดูอาณาจักรของเราสินี่อาณาจักรเราก็ดูดีมากเลยนี่โอ้โห มีกำแพงที่สวยงามนะครับผู้ชมรู้สึกปลอดภัยแน่นอนนะฮะทางนี้ก็มีเหมือนจะเป็นแอ่งน้ำนะครับผมถือว่าผมเลือกทำเลดีอยู่นะเนี่ย ยังไงดีเอ่ยถ้าเราจะสร้างเราอาจจะสร้างให้ล้อมมาทางนี้นะครับผู้ชมให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกฟาร์มน้องก็จะมีเพิ่มเป็น6ฟาร์มมีฟาร์มต้นไม้มีที่ผลิตแหล่งไฟฟ้ามีงานประมงโอ้โหแค่คิดนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผู้ชมเดี๋ยวรอซอมบี้คืนนี้มานะครับเราจะได้มีเงินไว้พัฒนาอาณาจักรของเรานะนี่ไงซอมบี้เริ่มบุกมาแล้วสินะพวกน้าไม่รู้ซะแล้วฮ่าฮ่าทำอะไรเราได้เดี๋ยวเราไปเผากันดีกว่า อยากโดนเผาใช่ไหมเจ้าพวกซอมบี้มาแล้ว โอ้ใครจะเผาหรอใครจะเผาโอ้นี่ไงไอตัวปัญหามาแล้วไอตัวนี้ผมปล่อยไว้ไม่ได้ ไอตัวปลาหินครับผู้ชมมันจะปาหินใส่เราอย่าปาอย่าปาปาทำไมปาทำไมฮะปาทำไมฮะปาทำไมหรอปาทำไมโอ้โหหลายตัวด้วยนะประเด็น หลายตัวเหรอนายหลายตัวเหรอชอบปลาเหรอฮะ คนชอบปลาเหรอเป็นซอมบี้ที่ชอบปลาครับผู้ชมอุ้ยอุ้ยดูมันปลาสิมันปลาโอ้โดนยิงด้วย อุ้ยแรงแรงแรง คือดีดูเหมือนจะมีซอมบี้ปาหินเยอะมากเลยครับผู้ชม ปาหินทำไม โอ้โหดูมันปาหินสิปาทำไมนายปาทำไม ปาทำไมฮะชอบปลาเหรออุ้ยอุ้ยตัวนั้นก็ยิงไม่หยุดเลยครับผู้ชมเดี๋ยวตีตัวนี้ตายก่อนโอ้โดนปาหินใส่ ซอมบี้ตายนายนายนายในปลาใส่เราทำไมเรียบร้อยนายก็เหมือนกัน เรียบร้อยอุ้ยซอมบี้พวกนี้ น้อยน้อยแน่น้อยแน่นายบังอาจมากนะเดี๋ยวเราเอาปืนไปเล่นใหม่ครับผู้ชมอู้ซอมบี้พวกนี้เริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆแล้วสินะพวกนาย โอ้ดีนะครับที่เราบริหารอาณาจักรไปอย่างช่ำชองให้ weapon ด่วนๆเลยเอาเป็นปืนไฟเหมือนเดิมครับผู้ชมมีเกราะเติมอะไรให้เรียบร้อยไปเก็บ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 เราต้องไปเก็บเงินเราคืนนะผู้ชม นี่ไงเงินเงินเงินนี่เงินของเราเงินของเราเก็บเลย โอเคได้เงินคืนแล้วนี่ไงแคนเทเพาโอ้โห นายบังอาจมากเอาอะไรลากหัวคมๆเลย เรียบร้อยโอเคครับผู้ชมยังรอดอยู่วันนี้ก็ยังรอดฮ่าฮ่า โอเคเมื่อคืนที่แล้วมันก็แอบหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าผมจะเพิ่มเป็นหน่วยทหารเราเพิ่มนะเนี่ย ตรงนี้ว่าวันนี้เราก็จะมาสร้างฟาร์มเพิ่มนะครับแล้วก็ขยายอาณาจักรเราด้วยให้ใหญ่กว่าเดิมนะนี่เราก็จะลบตรงช่วงนี้ออกลบกำแพงตรงนี้ออกแล้วกันมาเริ่มปฏิบัติการการขยายอาณาจักรกันเลยครับผู้ชม let's go let's go มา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  โอ้นี่ครับผู้ชมดูเหมือนว่าพวกสิ่งของใหม่ๆเราจะไม่สามารถวิจัยได้นะครับเพราะเรามีเหล็กไม่พอแย่แล้วเรามีเหล็กไม่พอครับผู้ชมผมว่างานยากนะครับเนื่องจากเหล็กนี่ก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะเนี่ยเรามีถ่านเยอะมากนะแต่ว่าเหล็กเราน้อยครับผู้ชมยังไงดีเอ่ยอ๋อนึกออกแล้วงั้นอย่างนี้เราให้คนลงไปขุดเหมืองเยอะๆดีกว่า มีอีก5คนเอาไปเป็นคนขุดเหมืองเพิ่มครับผู้ชมแล้วก็เอาไปเป็น farmer อีก2คนเราจะสร้างฟาร์มเพิ่มนะครับผู้ชมฟาร์มเพิ่มเดี๋ยวเราลบกำแพงตรงนี้ออกก่อนละกันจังหวะนี้ นายอยู่กับเรามานานเลยนะโอเค เดี๋ยวเราลบเขาออกครับผู้ชมเดี๋ยวเรา ย้ายป้อมให้เขามาอยู่คอยคุมอีกฝั่งหนึ่งแทนนะครับผู้ชมนี่เดี๋ยวเราลบตรงนี้ออกเลยนี่ครับผู้ชมเราก็น่าจะต้องมาจัดระเบียบใหม่หมดเลยนะเนี่ย4 นาทีก็น่าจะพออยู่นะครับผู้ชมเราจะขยายไปให้ถึงน้ำเลยนะน่ะทางถึงน้ำทางฝั่งนู้นแล้วครับผู้ชมเผื่อเราจะสามารถทำการประมงได้นะครับผู้ชมไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะนี่ไงเราก็จะขยายอาณาจักรเรามาเพิ่มนะนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวเรา สร้างโครงสร้างไว้ก่อนดีกว่าครับผู้ชมสร้างโครงไว้ก่อนแล้วกันนี่ เดี๋ยวดูดีกว่าสร้างโครงไว้ก่อนนี่เอาบล็อกล้อมมาครับบล็อกล้อมมาเลยประมาณนี้นี่ ล้อมมาอีกล้อมมาอีกชึบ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 ประมาณนี้ครับผู้ชมพื้นที่คือที่ผมจะขยายนี่ประมาณนี้แล้วเนี่ยใหญ่ขึ้นเยอะครับผู้ชม
Oh my God!
อ่าฮะเงินเราแบบรวยมากตอนเนี้ยเจอเมื่อคืนปุ๊บเรารวยเลยครับผู้ชมจังหวะนี้โอเคแล้วก็น่าจะมีคนเพิ่มเราอาจจะสร้างเป็นหน่วย sniper เพิ่มนะครับผู้ชมโอเคเลยอย่างนี้อ่าฮะสร้างมาให้เรียบร้อยนะนี่ไง โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้งเดี๋ยวเราล้อมกำแพงเป็นอิฐเพิ่มด้วยครับผู้ชมก่อนอื่นเดี๋ยวเรารอให้เช้าก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาทำต่อนะครับตอนนี้คือเราต้องการเป็นหน่วย sniper เพิ่มนะครับผู้ชมหน่วย sniper เพิ่มเป็นหน่วยนู่นนี่นั่นเพิ่มนะครับผู้ชมเราจะได้รู้สึกปลอดภัยนะครับผู้ชม ทางนี้แล้วกันทางนี้ก็หน่วย sniper เพิ่ม1คน2คนหลายๆคนเลยละกันให้มาช่วยเรานะครับผู้ชมช่วยเราในการต่อสู้ หน่วย sniper ก็ถือว่าช่วยเราได้เยอะเลยนะนี่ไหนเอ่ยคนเอาเป็นพรมหุ้ยนี่ครับผู้ชมลืมไปเลยเรามีหน่วยบาซูก้าด้วยเหรอเนี่ยอู้หน่วยบาซูก้า เอามาสัก2คนครับผู้ชมเอา sniper มาอีก2คนชึบ ชึบ ชึบแล้วก็บาซูก้าตรงนี้อีก1คนละกันโอเคหน่วยบาซูก้ามาใหม่ครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองสั่งให้คนเป็นหน่วยบาซูก้าสักหลายๆคนนะครับเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันโหดขนาดไหนนะลืมไปเลยแล้วคนอย่างนี้คนเราก็อุ้ย builder หมดเลยเหรอเนี่ย โอ้โห
Oh my God!
builder เราหมดเลยกลายเป็น ทหารหมดเลยครับผู้ชมแต่ไม่เป็นไรอู้อัปเกรดแพงมาก อัปเกรด 1,500 อู้ โว้โว้น่าจะต้องโหดมากแน่เลยนี่โหดมากแน่เลยครับผู้ชมอย่างนี้ รู้เลยอย่างนี้รู้เลยว่าโหดนะเนี่ยโอเคมาดูกันเลยครับว่าคืนนี้เราจะไหวหรือเปล่านะมาแล้วมาแล้วมาแล้วซอมบี้เริ่มมาแล้วครับผู้ชมนั่นไงแคนตาเพามาแล้วนี่เดี๋ยวรอดูหน่วยบาซูก้านะครับว่าหน่วยบาซูก้าเราทำอะไรได้นะอู้ดูนี่อู้เริ่มสอยแล้วเริ่มสอยแล้ว เริ่มสอยแล้วสินะโอเคเดี๋ยวเราสร้างในส่วนของพวกบล็อกด้วยครับผู้ชมนี่เป็นบล็อกแสงดีไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่า เป็นสปอตไลท์อยู่ไหน นี่ไงหน่วยบาซูก้าเรายิงแล้วโอ้โห แรงมากอุ้ยบาซูก้าเรายิงแรงมากครับผู้ชม เฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้มอัปเกรดคุ้มครับผู้ชมอัปเกรดคุ้มโอ้โอ้อย่ายิงอย่ายิงกันสิ อู้นี่ครับผู้ชมบูบาซูก้ายิงยิงยิงมันเลยยิงมันเลย อู้โหดมากบาซูก้าโหดมากอู้ระยะมันเท่าไหร่เนี่ย อู้ระยะไกลอยู่นะครับผู้ชมถือว่าระยะไกลอยู่นะเนี่ยโอเค ใช้ได้แฮะใช้ได้แฮะพวกนายยังเก่งเลยยังเก่งเลย นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันอัปเกรดครับผู้ชมอัปเกรดเลย โอเคอัปเกรดเสร็จแล้วก็อัปเกรดผล sniper ต่ออันนี้เอาเป็น Angler Eye นี่อัปเกรดให้เรียบร้อยครับผู้ชมอัปเกรดแบบ max เลยครับผู้ชมอัปเกรด max เลยไปซิเดี๋ยวเราไปดูครับว่า
อัปเกรดแบบ
catapult มันมีอยู่หรือเปล่านะอย่านะพวกนายออกไปออกไปยิงลากอกคมเป็นไงล่ะ นี่หู catapult อย่างเยอะนี่ไงพวก catapult พวกตัวปืนครับผู้ชมนี่แหละปัญหาระดับชาติครับผู้ชมยิงเผาให้หมดเลยพวกนายนะตัวปัญหาจริงๆเลย ตัวปัญหาจริงๆพวกนายนะเผาให้หมดครับเผาให้หมดเลยนี่แกจะเผาเหรอเผาหมดเลยอะครับไม่ให้อยู่หรอกพวกนายจะอยู่ทำไมฮะเผาสิเผานี่
ที่ ตัว
catapult มาอีกเหรอก็เผา เรียบร้อยหมดไปอีกวันนะครับคุณผู้ชมเรียบร้อยเลยโอ้โหสบายอยู่นั่นเนี่ยอาณาจักรเราก็ขยายมาเพิ่มอีกนะครับผู้ชมสวยเลยวันนี้ Survival เพิ่มแล้วกัน มาถือว่าสุดยอดโอเคครับผู้ชมวันนี้เราก็มาขยายกำแพงเพิ่มนะครับผู้ชมนี่ขยายเพิ่มแล้วกัน ว่าแต่อาหารเราก็น่าจะต้องขยายเพิ่มมาเหมือนกันนะเราจะสร้าง
เค เนี่ย
farmer อยู่ตรงนี้นะครับผู้ชมคล้ายๆที่เดิมเลยแต่แค่ขยับมานิดหน่อยนะครับผู้ชมนี่ให้พื้นที่มัน balance กันด้วยนะนี่ประมาณนี้แล้วกันโอเค สร้างอีกได้ไหมเนี่ยอ๋อนี่ครับผู้ชมสร้างได้งั้นสร้างอีกแล้วกันชึบให้เป็น6แปลงกลายเป็น6แปลงไปเลยเป็น6แปลง โอเคครับผู้ชมประมาณ6แปลงนี่แหละครับผู้ชมกำลังดีเลยนะเนี่ย กำลังดีเลย6แปลงโอเคสร้างให้เรียบร้อยปึ้งอุ้ยอ๋อจริงด้วยมัน limit แค่นี้เหรอ โอ้ โอเคดูเหมือนว่าเราต้องสร้างเพิ่มก่อนครับผู้ชม repair ก่อน repair ก่อนชึบชึบชึบเดี๋ยวเราสร้างฟาร์มเพิ่มได้อีกนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูก่อนครับว่าเราจะสร้างฟาร์มเพิ่มได้หรือเปล่า
นะไป
ก็น่าจะครบแล้วมั้งเนี่ยสร้างให้ครบ6แปลงนะครับผู้ชมเราจะได้สามารถผลิตอาหารได้อย่างยั่งยืนนะเนี่ยนี่พวกนายโอเคประมาณนี้ครับผู้ชมครบตอน5แปลงแล้วครับเดี๋ยวผมไปดูเพิ่มนะครับว่าเราจะสามารถทำยังไงให้เราสร้างเพิ่มได้นะ ไหนเอ่ยนี่ไงฟาร์มเพิ่มเหรอ โอเค สร้างฟาร์มเพิ่มหูย80วิเลยเหรอโอเคแล้วก็มาล้อมกำแพงแล้วกันล้อมกำแพงมาดีกว่า ล้อมกำแพงมาครับผู้ชมกำแพงอิฐหนาจึ๊บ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 ด้านในจะเป็นชั้นอิฐนะผู้ชมผมจะสร้างให้เป็นชั้นอิฐแล้วก็จะเหมือนกับมีกำแพง2ชั้นนะครับด้านนอกสุดจะเป็นกำแพงชั้นปูนอิฐแข็งแรงที่สุดนะครับด้านในก็จะเป็นอ่อนๆหน่อย
พอเป็น
เหมือนคล้ายๆกับอารมณ์กรอบนอกนุ่มในนะครับผู้ชมประมาณนั้นเลยฮ่า นี่ล้อมมาล้อมมาเลยล้อมมาชึบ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 เรารวยอยู่แล้วอุ้ยโอ้โหรวยที่ไหนเรามีเหลือแค่ไม่กี่บาทเองเหรอเหลือแค่1,000 กว่าบาทเองโอ้โหแย่แล้วนี่ เหลือแค่1,000 กว่าบาทเริ่มจนอีกแล้วโอ้โหซอมบี้คืนหน้าหวังว่าจะได้เงินเยอะกว่านี้แล้วกันชึบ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 อ้ายเงินหมดจนได้โอเคครับผู้ชมดูเหมือนว่าเงินเราจะหมดแล้วนะเนี่ยโอ้แย่แล้วดูเหมือนเงินเราจะหมดแล้วเราน่าจะไม่สามารถทำอะไรได้เพิ่มโอ้ติดไฟได้เพิ่มอีก1อันโอ้2อันนี่งั้นติดเพิ่มแล้วกันตรงนี้กับตรงนี้โอ้ดูดีขึ้นเยอะเลยกำแพงของเราก็มีกำแพงชั้นนอกมีชั้นในด้วยทางฝั่งนู้นนะครับทางฝั่งนู้นก็มีกำแพงชั้นในอยู่โอ้โหกรอบนอกนุ่มในนะนี่หินใหม่ยังแข็งแรงเลยโอ้โหอาณาจักรของเราก็แข็งแรงกว่าเดิมนะเนี่ยดูสิโอ้โห โอเคมาแล้วพวกซอมบี้เริ่มเข้ามาแล้วครับผู้ชมนั่นไงซอมบี้ระเบิด อุ้ยซอมบี้ปาหินโอ้อันนั้นแหละอันตราย ซอมบี้ปาหินสุดอันตรายโอ้ยโอ้ยดูมันปลาเหรอโอ้โหโดนหน่วยบาซูก้าเราไปครับผู้ชม อูบาซูก้าเรายังโหดเลยเดี๋ยวเราเผาพวกแคนตาเพาแล้วผู้ชม แคนตาเพาเผาแคนตาเพาให้หมดเลยแคนตาเพาอย่า อู้ยโดนระเบิดอีกแล้วโดนระเบิดอีกแล้วแคนตาเพาครับเราเผาแคนตาเพาก่อนเป็นอย่างแรกเลยครับผู้ชม ถือว่าอันตรายมากนะครับผู้ชมนี่เผาให้หมดเลยพวกนายแคนตาเพาเอามาทำไมโอ้เอื้อ โดนปลาหินครับผู้ชมปลาหินมาจากไหนเนี่ย โอ้เจ้าซอมบี้ปลาหินนายปลาหินใส่เราทำไม ชอบปลาเหรอชอบปลาอีกแล้วเหรอฮะชอบปลาเหรอฮะปลาทำไมปลาทำไมปลาทำไมเหรอปลาทำไมอู้ย ปลาทำไมครับโอ้โหซอมบี้โอ้โหซอมบี้ตัวนี้ดูเหมือนว่าจะ โหดกว่าเดิมเหรอเนี่ยอย่านะอย่านะเว้ยเฮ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 ้ย นี่ครับผู้ชมดูหน้าตาของซอมบี้ใหม่สิโอ้โหมีการใส่หน้ากากแก๊สพิษซะด้วย อุ้ยปืนยิงไม่เข้าเลยต้องใช้ปืนไฟสินะพวกนายต้องให้ใช้ปืนไฟเรียบร้อยเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าโดนไปแคนตาเพาด้วยเหมือนกัน แคนตาเพาหรอแคนตาเพาโอ้โห โอเคเคลียร์ ไวมากครับผู้ชมถือว่าเคลียร์ไวมากเลยนะเนี่ยโอ้โหพอเป็นเพราะหน่วยบาซูก้าที่เราได้มาใหม่เลยครับเงินเราก็มีเพิ่มขึ้นสุดยอด ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปการเล่น map Colony Survival ของผมในวันนี้ครับโอ้โห และใน part นี้เราก็เล่นมาถึง 26 วันเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับผู้ชม เมืองเราก็ขยายใหญ่มามากกว่าเดิมนะครับมีทั้งกำแพงมีฟาร์มต้นไม้มีฟาร์มเพิ่มขึ้นมีพวกสิ่งหลายๆอย่างครับผู้ชมนี้มีหน่วย sniper เพิ่มขึ้นแล้วเราก็มีหน่วยบาซูก้าด้วยนี่หน่วยบาซูก้าใหม่ครับผู้ชมหน่วยบาซูก้าใหม่ของเรานะนี่ครับผู้ชมหน่วยบาซูก้าคอยยิงเราได้ช่วยเรายิงได้นะครับมีกำแพงใหม่ด้วยกำแพงอิฐสุดหนาแข็งแกร่งนะมีฟาร์มต้นไม้โอ้โหอันนี้ถือว่าพัฒนาไปได้หลายอย่างเลยครับโอ้โห part นี้เราพัฒนามาได้หลายอย่างเลยครับเดี๋ยวใน part หน้าจะมาสร้างล้อมกำแพงให้สวยกว่าเดิมครับแล้วก็ศึกษาระบบไฟฟ้าอย่างเคร่งครัดนะครับเราจะได้รู้นะว่ามันทำยังไงนะโอ้โห แต่ใน part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
相连的32岁了装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回2岁了装个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回2岁了装个当朝，金钱看齐。